เกือบเป็นแฟนเธอแล้วแค่อีกนิดเดียว
สวัสดีค่ะ
กับผมนายจักรพงศ์วงศ์จันทร์รับหน้าที่เป็นผู้กำกับครับผม
และดิฉันนางสาวปริตาลังแสงรับหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับค่ะ
ดิฉันนางสาวพรพรเกษตรพิบาลเป็นผู้เขียนบทค่ะ
ดิฉันนางสาวสุนิตาภูมิจิตรเป็นผู้เขียนบทค่ะ ละครของเราชื่อเรื่องว่า
ทฤษฎีห้าศูนย์สี่ ทางเราตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้มาก เพราะฉะนั้นอย่าลืมมาดูกันนะครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ฟังเลยนะคะ
ผมอาทิตย์นะครับ พวกเรานะครับเป็นนักแสดงนำของเรื่องทฤษฎีห้าศูนย์สี่นะครับเอาเลยยูพิธีป่ะแล้วก็มาดูกันนะครับว่าผมจะรักกับปังเนยหรือว่าจะรักกับคุณนะครับ มาดูกันเยอะๆนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
มันไม่ไหนวะ
เฮ้ยไอ้นุ่นไม่ไหนวะ
เฮ้ย
มานี่นี่สวัสดีครับ ผมชื่อกรณ์นะครับ
ผมชื่อหนึ่งนะครับ
ผมชื่อนนท์นะครับ
พวกเรารับบทเป็นเพื่อนพระเอกนะครับฝากติดตามดูด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อปั้นนะคะ
ชื่อเอิร์ธนะคะ
ชื่อมิวสิกค่ะ
พวกเรารับบทเป็นเพื่อนนางเอกนะคะ
ถ้าอยากรู้ว่าทฤษฎีห้าศูนย์สี่คืออะไร ฝากติดตามชมด้วยนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ผมชื่อมิกครับ
ผมชื่อฟิล์มครับ
ผมชื่ออ้ำครับ
ผมชื่อแท่งครับ
วันนี้พวกเราก็เป็นนักแสดงสมทบเรื่องขุนช้างขุนแผนนะครับ
เอ้ยไม่ใช่นะแท่งพักก่อนนะ
เรื่องเราเป็นนักแสดงสมทบเรื่องทฤษฎี ห้าศูนย์สี่ นะครับก็ทุกคนก็อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ
ครับติดตามชมพวกเราได้ครับ สนุกครับ สนุกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชื่อคิมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อแก้มนะคะ
พวกเราสามคนนะคะรับบทเป็นตัวประกอบค่ะเพื่อสร้างสีสันให้กับละครพวกเราตั้งใจกันมากๆเลยนะคะ
ก็อย่าลืมมาดูละครเจ็ด
มันต้องออกมานะ
Ba-do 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 ba-do.
สวัสดีครับ
ผมแจ็คครับ
ผมโคมครับ ผมโอมครับ ผมกินครับ
ผมนายครับ
ผมม้วนครับ
พวกเราไปครับ ก็อย่าลืมมาดูละครทั้งพวกผมนะครับเพราะมาดูกันนะครับฝากติดตามด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมแม็กนะครับ
แพรค่ะ
เพชรนะครับ ไกลนะครับ
พวกเราอยู่ทีมลีลา อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ
เกือบเป็นแฟนเธอแล้วแค่อีกนิดเดียว
เราเอเชียนะ
เราหม่อนนะ
โบนัสค่ะ
วันนี้พวกเราทีมฟินาเล่
และเมคอัพค่ะ ถ้าอยากดูเต้นฉบับเต็มอย่าลืมมาดูละครห้องเรานะคะ เป็นกำลังใจให้ห้องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับผมนิกครับ
สวัสดีครับผมฟุ้งครับ
อ่าผมสองคนเป็นฝ่าย sound นะครับของห้องห้าทับเจ็ดอ่าผมจะมา บอกว่าช่วยกันติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ
ครับ
มีเพลงเพราะๆมากมายรอพวกคุณอยู่ติดตามด้วยครับผม ครับ
สวัสดีค่ะทานี้รับบทเป็นพิธีกรนะคะ เรื่องราวเนี่ยเป็นเรื่องราวที่สนุกมากๆเลย อย่าลืมมาติดตามรับชมกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อนัทนะครับเป็นฝ่ายประมวลผลนะครับแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูละครของเรานะครับแล้วก็อย่าลืมทำแบบประเมินกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
รอรอแป๊บนึง อะไรมาเนี่ย เหงาเว้ยไม่ได้แก้ข้อสอบ
สี่ห้าสี่สี่ห้าสี่เทคหก action
คนที่ใช่ในเวลาที่มันผิด จะทำยังไงก็ไม่ใช่อยู่ดี เกือบเป็นแฟนเธอแล้วแค่อีกนิดเดียวเกือบได้อยู่ตรงนั้นข้างเธอแล้วเชียวเกือบที่จะมีโอกาสนี้ฉันพลาดไปตรงไหน เลยทำให้มันไม่ใช่ฉัน